สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับตอนเช้าๆนะครับผม เห็นน้อง Khunngein เขาคึกนะครับก็เลยรีบจับกล้องนะครับ มาถ่ายทอดให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมเบิ้ล สองสามสี่ โย่ โอ้โห โยนไปทำไมลูก หลังคาจะไม่เหลือนะละไอ้ไม่เหลือนะจ๊ะ โอ้ยตื่นเช้ามายังไม่ได้กินน้ำลิ้นพันกันครับแม่แม่ เอา จะทำอะไรทำอะไรลูก ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เยอะ เฮ้ย เฮ้ย แสบจริงๆนะครับลูกชายคนโตนะครับของบ้าน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคึกหนักแล้วครับคึกหนักแล้วเอ้ยอย่าเอาไปเดี๋ยวไปโดนน้อง เออ Khunngein นี่ยังไงนี่ นะมันจะโดนน้องลูก มานี่มาหาพ่อนี่มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหมุนหน่อย แสบจริงๆนะครับ เอ้ย เอ้ย เกือบโดนหัวพ่อ เอ้ย ไอ้ลูกชายดิ One two โยนไปไหนแล้ว ฮ่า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 ไม่เอา หุ่น แฮ่ ไม่เอา ไปดึงหางน้องนะครับ เผลอไม่ได้นะครับ เวลา Khunngein คึกนี่เขาจะ แบบเขาจะลืมตัวนะครับแม่แม่ จะลืมตัวเลยว่าจะ เอายังไง บางทีนะครับช้างคึกไล่เจ้าของก็มีนะครับผม เอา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 สายหัวหน่อยเร็วสายหัวหน่อยเร็ว เอาสายหัวหน่อยเออ เอาเอาแล้วครับ เฮ้ย คึกหนักมากครับ เอ้ย สองสามสี่เอ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณเงินแน่ จับหางน้องนะครับ คึกแล้วดึงหางน้องครับ แหม หันก้นให้พ่อแล้วครับ นี่มีส่งสายตามานะครับผม แสบจริงๆมีการดึงหางน้องแล้วม้วนม้วนม้วนหางน้องเหมือนจะพับไว้นะครับ ไม่ไหวเลยคุณเงินเนี่ย มองนะครับผม เอียงคอมองเรานะครับเพราะว่าเราอยู่ข้างหลังนะครับ อ้าวนอนแล้วทีนี้ น้องก็ไม่ได้สนใจพี่นะครับ น้องก็เดินไปเดินมาพี่ก็เล่นนะครับ แกล้งน้องอีกนะครับ นี่ มีชำเลืองตามามองด้วยเอ้ย อืมเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยดูดูดูสายตาครับดูสายตาสายตามีเลสไนนะครับแม่แม่ นั่นนั่นนั่นแน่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  เอ้ย เวียงแรง ได้ไม้แล้วครับคาบไว้แล้วครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมควาญรักต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ